สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดี
สบายดี
กินตำนำกันเด้อพี่น้อง กินตำตอนบ่ายๆ
ตำตอนเที่ยงตำกรณี
ตำกรณีใส่กุ้งใส่ปลาหมึก ทุกคนอยากกินส้มพี่น้องมาแต่โรงเรียนแล้วก็อยากกินส้ม
คอนไปซื้ออยู่ตลาดเมื่อกี้นี้ ถุงหนึ่ง20,000
ตำมะฮุ่งกินแล้วบ่อิ่มไปซื้อตำมากินใหม่ <laughs> แม่น่ะกินอิ่มแล้ว แซ่บ อันต้นคูณ
กุ้งปลาหมึก
ปลาหมึกกุ้งบ่ได้กุ้งกะทิกันปันกัน ป่วย
มีเสียงเพลงเพื่อนตอนหนาเพิ่นแต่งดอง
เฮ็ดดองเด้อพี่น้อง
เฮ็ดดอง
ก็ได้ยินเสียงดังแน่น้อยหนึ่ง เสียงดังรบกวนขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
จะบ่กินไหม
กินตำนำกัน FC หมดทุกคนมาเด้อ อเล็กกินตำนำเอ้ยนางเด้อนำเอ้ยคอน
มาเด้อ
วานนี้ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปเด้อพี่น้องเพิ่น วานนี้น้องคอนไปเที่ยวไปกับหมู่แล้วก็ ไปกับเอื้อยนางแตงโม
ไปกับ หมู่เอื้อยนางแตงโมว่าสิถ่ายคลิปแหละ
เพิ่นก็เป็นอาจารย์เป็นพนักงานแล้วก็บ่กล้าถ่ายพี่น้องบ่กล้าถ่ายเพิ่น
แม่ เพิ่นพาไป
ก็เลยบ่ได้เฮ็ดวานนี้ค่ะไปเที่ยวอยู่ไสหลายบ่อนบ่ลูก
หลาย
จน8 โมงกลางคืนฮอดเฮือนพี่น้อง ไปเที่ยวไปกิน ไปวัดหยังวะล่ะ วัดดอนติ้ว
วัดทำเจีย
ทำเจียวัดดอนติ้ว วัดทำเจีย ก็ มาแล้วไปแวะกินอยู่ไส
อยู่สวนอาหาร จนค่ำมานี่มาฮอด
ไปเมิดมื้อพี่น้อง ไปก็มีแต่อาจารย์จ่ายให้กิน เสียเงินเท่าได20 ไปพัน100 บาทพี่น้องแม่เอาเงินให้1,000เหลือมาคืน
ไปกับอาจารย์พละ สอนที่บ้าน
ไปกับอาจารย์อาจารย์จ่ายเบิดอยู่บ่
เอ้ยนี่ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นถูกเลข
เจ้าก็บ่จ่ายซอยเพิ่นบ่ให้จ่ายบ่
กินโลดเพิ่นว่าสิจ่ายเองดอก
เก่งเก่งไอ้นี่
กับอาจารย์ไว้
แต่งไปพุ่นน้ำ ได้ยินเสียงเพลงเสียงรถคึกกระทึก เฮ็ดดอกกรณีนะคะซื้อมาแล้วก็แซ่ตำกินเอง ใส่กับพี่ยามบ่ เพื่อนแคมทางพี่น้องแน่ๆแต่ทางรถทางรางแน่แต่คนเบิ่งผู้ใดงามผู้ใดขี้ร้าย <laughs> เบิ่งผู้ใดขี่ไวขี่ช้าเบิ่งหมด เอาน้องอนนท์ออกมานี่ตาลาย หมดแล้วพี่น้องตำเกี้ยงแซะ <laughs> ยังแต่มักมี่
กินตำแล้วกินมักหมี่ต่อ
แซ่บบ่ลูก
ขนุนขนุน
แซ่บ
กลัวไม่ดีดปากเนาะ <laughs> ยังแต่มักมี่พี่น้องมักมี่มากินต่ออีกเพชรหลาย
มันขนุน
ลูกๆพากันมาอันโรงเรียนแล้วก็มาแวะกินตำพี่น้อง แล้วให้แล้วนายังแต่บ่เอกเนาะยังบ่แล้วเนาะ
ยัง
ยังบ่เอกยังบ่แล้วเด้พี่น้อง <laughs> เฮ็ดนาหลายทงบ่เอกเพิ่น
มื้ออื่นเนี่ยออก
เมื่อย ไว้ปีหน้าบ่เฮ็ดแล้ว
ปีหน้าบ่เฮ็ดแล้วว่าเมื่อยแล้ว
ยอมยอม
ยอมเลย
หมู่ก็ไปซอยแล้วได้หลายทงแล้วหมู่ก็เมื่อยคือกันแล้วพี่น้อง <laughs> ทงหนึงเฮ็ดขายบ่เอก
เฮ็ดขาย
ขายยามเกี่ยวข้าวซื้องัวอันนั้นกินเนาะลูกเฮ็ดงัวเผากิน
กินมันแบ่งได้ไหม
ไปแล้วผู้พ่อเฒ่ากับหลานน้องอนนท์ไปลิ้นเลยเด้อพี่น้องพุ่น โอ้มักเดือกันเนาะบ่มักเดือพี่น้องบ่อยากบ่พูดเต็มกก มีแต่อันน้อยๆน้อยๆผู้ดีกินพี่น้อง FC ไผอยากมาเด้อมาเอาเด้ออยู่เฮือนนางคอน <laughs> มักเดือน้อยผู้ดีกิน วานนี้ก็ตำพี่น้องตำกินแม่ตำกินกับบ่กุ้ง น้องคอนบ่อยู่ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง แก้วค่ะ
กินตำแล้วแล้วก็มานั่งลินกับน้องอนนท์พี่น้อง <laughs>
คุณน้องอนนท์ก็ลิ้นคักอะไร
เพิ่นเอารถออกมาลินเมื่อกี้นี่แต่ว่าเพิ่นลินอยู่ก้อนหิน <laughs>
ใส่ให้หลานได้ลูกนะ
มีเสียงเพลงก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าพี่น้องเฮือนทางข้างเพิ่นแต่งดองพี่น้อง
มีเสียงเพลงทางใต้ทางเหนือเด้อพี่น้อง
ทั้งเสียงเพลงทั้งเสียงรถกระทึกเฮือนแคมทาง
เสียงรถอีก
<laughs> เออน้องอนนท์เพิ่นบ่จักหมาบ่จักแมวพี่น้องออกมาลิ้นนำเพิ่น
ก็ถึกนึงน้องพี่น้องมื้อนี้
<laughs>
แอนนนนเอ้ยนน
น้องอนนท์ น้องอนนท์สบายดี
ยิ้มยิ้ม
บ่แนมกล้องซ้ำ
ยิ้มแขวขักอะไรมาทายทางหน้าพี่ล่ะ งามอลีอนนท์งามอลี
น้องอนนท์
สบายดีนะลูกสบายดี
สบายด
สีบายดีพ่อแม่พี่น้องแน่นน
บ่แนมกล้องซ้ำ <laughs>
นนเอ้ย
เพิ่นนั่งลิ้นในก้อนหิน
โอ้ยป้านางงามอะไร
<laughs>
แกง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 
เอาพี่น้องกายคลิปนี้น้องคอนกะขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากช่องน้องคอนสวรรค์ K3 เด้อจ้าพี่น้อง
ฝากลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อถ่ายไปมื้อนี้ก็จะเป็นจังไดเนาะเป็นตาจักเบิ่งอยู่บ่ <laughs> จำเป็นเลยพี่น้อง <laughs> เออกระถึกคือโคม
มีเสียงเพลงเสียงโหลดเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัย เพื่อนตัวหนากันเลยพี่น้องปินหนาใส่กันเพิ่นแต่งดองมื้อนี้ <laughs> เสียงเพลงดังแหน่ พี่น้อง
ม่วนไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
ลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย